จิตวิทยาทำให้แฟนลดสถานะ ร้อนรน เมื่อไม่มีคุณ สาเหตุที่คุณเป็นรองในความรักความสัมพันธ์มาตลอดทั้งชีวิตเกิดจากอะไรครับ ข้อที่หนึ่งคือ เพราะ mindset ของคุณมันเป็นโปรแกรม สำหรับการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ตลอดคำถามคือครับ วันนี้คุณมีความคิดแบบนี้ไหมเขาเหนือกว่าครับ เขาเหนือกว่าเราเขาหาคนใหม่ได้ดีกว่าเราครับ หรือคุณคิดแบบนี้ไหมครับ เขาเนี่ยเป็นคนที่ตอบโจทย์ชีวิตเราที่สุด เขาเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจ ชีวิตเราที่สุด เขาเป็นคนที่อบอุ่นมากที่สุด กลัวเขามีความสุขกับมากกว่าตัวเอง และคุณมักจะแอบเอาชีวิตครับ เราเนี่ยไปเปรียบเทียบครับกับคนใหม่ของเขา เวลาที่คุณมีพฤติกรรมเหล่านี้ครับ มันกำลังบ่งบอกว่าความคิดหรือ mindset ของคุณนี่มันเป็นพวกผู้แพ้ครับ คุณต้องเปลี่ยน mindset ครับ การที่คุณจะเป็นนายสถานการณ์ได้เนี่ย คุณต้องมี mindset นี้ครับ ทุกๆวันเนี่ยคุณมุ่งหน้าครับ สร้างความสุขให้แก่ตัวเอง โปรแกรมของคนที่เป็น winner คนที่คนอื่นไล่ล่า มันมีแนวคิดอันนี้อันหนึ่ง คือมีแนวคิดว่าหน้าที่ของดอกไม้ มันมีหน้าที่สร้างความงดงามเพื่อดึงดูดผีเสื้อเข้ามา ไม่ใช่ดอกไม้มันทำผิดหน้าที่คือวิ่งไล่ตามผีเสื้อ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ